สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปราสาทเมืองสิงห์ ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
ปราสาทเมืองสิงห์เนี่ยตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำแควน้อย ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยมีความกว้างแล้วก็มีพื้นที่มากกว่า หกร้อย ไร่ เป็นบริเวณที่ตั้งอยู่กลางที่ราบระหว่างภูเขา โดยเรานะคะจะสามารถเดินทางมายังปราสาทเมืองสิงห์ได้ โดยใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ
ตอนนี้เก้าโมงสิบสองนาทีกำลังเดินทางไปปราสาทเมืองสิงห์โดยใช้รถส่วนตัวไปกันต่อ
ที่นี่จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา มีอัตราค่าเข้าชมเพียงคนละ ยี่สิบบาท แล้วเราจะได้เอกสารนำเที่ยวหน้าตาแบบนี้ อีกทั้งนี้ยังมีความสะดวกสบาย โดยจะมีแผนผังขนาดย่อให้นักท่องเที่ยวได้รับชมมากมายหลายภาษา เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเจออาคารจัดแสดงเป็นจุดแรก
เดิมเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่แถวลุ่มแม่น้ำแควน้อย มีความอุดมสมบูรณ์ โดยสันนิษฐานว่าสร้างในศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สถาปัตยกรรมและศิลปะขอมสมัยบายน ตัวเมืองมีกำแพงและคูน้ำล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่หลายชั้น สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธศาสนสถานและมีประติมากรรมคล้ายคลึงกับของสมัยพระเจ้าชัยมันที่เจ็ด จากการขุดพบศิลปะที่สำคัญคือพระพุทธรูปนาคปกค่ะ
อีกทั้งที่นี่ยังมีจุดเด่นด้วยกันสี่แห่ง โบราณสถานหมายเลขหนึ่ง เป็นส่วนของปราสาทที่มีความสมบูรณ์ที่สุด ทางเดินเข้าตัวปราสาทที่ก่อด้วยหินศิลาแดง
นี้นะคะเราก็ถึงไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของปราสาทเมืองสิงห์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
โบราณสถานหมายเลขสอง ก่อด้วยหินศิลาแดง ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว โบราณสถานหมายเลขสาม ด้านนอกเป็นกำแพงแก้ว มีฐานขนาดเล็ก มุมทั้งสี่มีแผ่นหินปักไว้ และโบราณสถานหมายเลขสี่ เป็นอาคารฐานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งเรียงกันเป็นสี่ห้อง
กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองสิงห์และปราสาทเมืองสิงห์ให้เป็นโบราณสถานแห่งชาติ ในวันที่ แปด มีนาคม พ.ศ. สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จากนั้นมีการเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์
โดยบริเวณรอบๆปราสาทนะคะ ก็ยังมีชิ้นส่วนต่างๆมากมาย ให้ทุกคนได้ศึกษาอีกด้วยค่ะ และเมื่อเรามาที่นี่จะพลาดอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออาคารจัดแสดงหลุมขุดค้นค่ะ โดยอาคารนี้เนี่ยจะมีซากโครงกระดูก แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจนต้องไปชมด้วยตากันเลยค่ะ
วันนี้พวกเราขอจบทริปปราสาทเมืองสิงห์ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ